จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่มีความรุนแรงในประเทศไทยที่ผ่านมา ในแต่ละวันพบผู้ติดเชื้อสูงขึ้นเป็นจำนวนมาก ทำให้เกิดปัญหาการขาดแคลนเครื่องมือ อุปกรณ์ทางการแพทย์ โดยเฉพาะเครื่องช่วยหายใจ จึงเป็นที่มาของความร่วมมือ ส่งต่อลมหายใจให้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จุฬา High Flow Nasal Cannula โดยความร่วมมือระหว่างสภากาชาดไทย คณะแพทยศาสตร์ และศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้คิดค้นและผลิตเครื่องบำบัดโรคระบบทางเดินหายใจอัตราการไหลสูง หรือจุฬา High Flow Nasal Cannula โดยใช้งบประมาณจากการบริจาคของมูลนิธิแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผลิตจำนวน ห้าร้อยสอง เครื่อง เพื่อส่งมอบให้แก่โรงพยาบาลที่ขาดแคลน ที่ผู้ป่วยมีปัญหาระบบทางเดินหายใจ โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ซึ่งบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ให้การสนับสนุนในการส่งมอบให้กับโรงพยาบาลต่างๆ
ขอขอบคุณคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนในความร่วมมือครั้งนี้ โดยสภากาชาดไทยมีความยินดียิ่งที่จะให้การช่วยเหลือและสนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลทั่วประเทศ ตามคติทัศน์ของสภากาชาดไทยในการบรรเทาทุกข์ บำรุงสุข บำบัดโรค กำจัดภัย เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนและเป็นที่พึ่งของประชาชน
การระบาดใหญ่ของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้เครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์มีความต้องการเป็นอย่างมาก อุปกรณ์และเครื่องมือเหล่านี้จึงขาดแคลน ไม่เพียงพอกับความต้องการของโรงพยาบาลต่างๆ ฝ่ายกุมารเวชศาสตร์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย จึงได้ทำการคิดค้น วิจัย นวัตกรรมทางการรักษาแบบฉุกเฉิน โดยการผลิตเครื่องบำบัดโรคระบบทางเดินหายใจอัตราการไหลสูง จุฬา High Flow Nasal Cannula มาใช้กับผู้ป่วย
เกี่ยวข้องกับการสร้างเครื่อง High Flow นะครับ ก็คือประวัติศาสตร์ว่าประมาณสักเดือนเมษายนนะฮะมีการระบาด แล้วก็ทางท่าน คณบดีและรองคณบดีเนี่ยก็บอกว่าจุฬาเราจะทำอะไรได้บ้างนะครับนะฮะเนื่องจากว่าขณะนั้นเนี่ยการระบาดเนี่ยเรามีวัคซีนแล้วนะฮะเราสามารถที่จะใช้เครื่อง high flow ได้ไม่ต้องใช้ ventilator นะฮะจะเป็นการประหยัดฮะแพทย์พยาบาลได้เยอะเลยนะครับถ้าจะสร้างกันเนี่ยนะฮะก็จะต้องสร้างภายใต้มาตรา ยี่สิบเจ็ด วงเล็บหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นกฎหมายที่ให้อำนาจสภากาชาดไทยแล้วก็โรงพยาบาลเนี่ย ในการที่สร้างเครื่องมือแพทย์ใช้ในภาวะฉุกเฉินนะครับ แล้วก็การสร้างครั้งนี้นะครับยังอยู่ภายใต้การควบคุมของ คณะกรรมการจริยธรรมในคนนะฮะ ของทั้งทางสภากาชาดไทยและก็ของทางคณะแพทยศาสตร์จุฬา ได้ช่วยเร่งรัดการพิจารณาให้อย่างรวดเร็วนะครับ ทำให้เราสามารถทำการทดสอบในมนุษย์ได้นะครับเครื่องมือที่ได้สร้างขึ้นนะครับหลังจากการปรับปรุงแก้ไขก็ได้รับความกรุณาจากทางสถาบันไฟฟ้า นะฮะสถาบันมาตรวิทยานะครับซึ่งทำให้เครื่องของเราเนี่ยนะฮะพร้อมที่จะนำไปใช้ทดสอบในมนุษย์ได้อย่างทันท่วงทีนะครับ
เพราะฉะนั้นเครื่องนี้เมื่อเมื่อมีการประกอบขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ได้มาผ่านคณะกรรมการวิจัย ของสภากาชาดไทย ว่าคุณภาพคุณสมบัติความปลอดภัยทั้งหลายเนี่ยนะครับ เอ่อเทียบเท่ากับและความสะดวกทั้งหลายนะครับ เทียบเท่ากับของต่างประเทศไหมก็พบว่า อุปกรณ์ทั้งหลายเนี่ยอยู่ในมาตรฐานเดียวกับต่างประเทศในสากลนะครับ แล้วก็การวิจัยเนี่ยก็ได้ทำโดยคณะแพทย์ ซึ่งมีการใช้กับคนไข้จริง ที่เกิดเหตุแล้ว แล้วก็มีการ รวบรวมข้อมูล ที่เป็นมาตรฐานทางการวิจัยนะครับ ก็พบว่ามีคุณภาพและคุณสมบัติที่ถูกต้องตามเกณฑ์นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะยืนยันว่าท่านที่ได้รับเครื่องไปนะครับ ก็จะได้อุปกรณ์ที่ เทียบเคียง แล้วก็ยังมีบางอย่างที่เหนือกว่า ของต่างประเทศด้วยนะครับอันนี้
ปัจจุบันเทคโนโลยีได้พัฒนาและขับเคลื่อนชีวิตมนุษย์ในด้านต่างๆ โดยเฉพาะด้านการแพทย์ ทั้งการพัฒนายา วัคซีน เครื่องมือแพทย์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จึงได้ร่วมกับบริษัท อินทรอนิกส์จำกัด วิศวกร ในการพัฒนาและผลิตเครื่องบำบัดโรคระบบทางเดินหายใจ อัตราการไหลสูงขึ้น
เราได้รับ การขอร้องจากคณะแพทยศาสตร์จุฬานะฮะ ให้ช่วยทำเครื่องออกซิเจน high flow เราก็เลยไปสำรวจในสิ่งที่เรามีอยู่ในบริษัทเราที่มีอยู่ก็คือว่า เรามีอะไรที่เราสามารถที่จะหยิบมาใช้ได้เลยในที่สุดเราก็หยิบของพวกนั้นมาใช้ เรามีจุดที่เราแสดงผลเวลามันเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยเป็นภาษาไทยอย่างเช่น เกิดใช้เป็นนานๆแล้วเนี่ยท่อมันตีบขึ้นมา เราก็จะขึ้นคำว่าท่อตีบตันขึ้นมาเป็นภาษาไทยพอเราทำออกมาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปทดสอบ เราทดสอบเนี่ยเราก็ต้องผ่าน มาตรฐานอะไรต่างๆเยอะแยะเลยเราต้องไปผ่านมาตรฐาน ไอ อี ซี ซึ่งสถาบันไฟฟ้าแห่งชาติเนี่ยแล้วก็มีสำนักงานมาตรฐานที่เราต้องไปสอบเทียบว่าไอ้ที่เราวัดออกซิเจนเนี่ยเราวัดได้ตรงกับค่ามาตรฐานจริงไหม ในที่สุดผลก็ออกมาได้ดี ในเวลาที่ค่อนข้างจะเร็วมากๆทุกวันนี้เราส่งของให้ได้แล้ว ห้าร้อยชุด ภายในระยะเวลาหกเดือนนับจากวันที่เราบอกขอได้รับการขอร้องให้ทำ
สภากาชาดไทยได้มอบหมายให้สถานสวภาดำเนินการจดแจ้งการผลิตกับกองเครื่องมือแพทย์สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาและมอบให้กลุ่มงานบำรุงรักษาเครื่องจักรกลของสถานสวภารับผิดชอบประกอบเครื่องมือนี้พร้อมกับทำการทดสอบอุปกรณ์ให้พร้อมใช้งานเครื่องที่ผ่านการทดสอบจำนวนทั้งห้าร้อยสองเครื่อง
ทุกโรงพยาบาลนี่จะต้อง แสดงให้เราเห็นชัดก่อนนะคะว่าว่าเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในพื้นที่สีแดงนะคะโรงพยาบาลที่ขาดแคลนโรงพยาบาลที่ค่อนข้างที่จะอยู่ไกลปืนเที่ยงนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เราอยากจะให้ได้รับเครื่องอันนี้ก่อนโดยเฉพาะพื้นที่สีแดงแดงเข้มอย่างเงี้ยค่ะเราจะให้ก่อนฉะนั้นเนี่ยโรงพยาบาลไหนที่มีความต้องการเนี่ยค่ะให้ทำหนังสือมาได้เลย ทางสภากาชาดไทยยินดีที่จะบริจาคให้ค่ะเราจะมอบให้ถึงที่เลยที่โรงพยาบาลเลยนะคะโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ
สภากาชาดไทยยังได้รับความร่วมมือจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน หน่วยงานเอกชนอีกหน่วยงานหนึ่งในการนำส่งอุปกรณ์ทางการแพทย์เครื่องบำบัดโรคระบบทางเดินหายใจอัตราการไหลสูงไปยังโรงพยาบาลต่างๆ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แห่งทั่วประเทศโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ
นะครับแต่ได้รับการติดต่อจากทางสภากาชาดไทยนะครับให้ทางไทยเบฟได้ช่วยทำหน้าที่ในการขนส่งลำเลียงอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับโดยเฉพาะเครื่องมือแพทย์นะครับที่เป็นเครื่องบำบัดโรคระบบทางเดินหายใจอัตราการไหลสูงนะครับหรือที่เรียกว่า Chula High Flow Nasal Cannula นะครับมีชื่อย่อว่า Chula เอช เอฟ เอ็น ซี นะครับซึ่งทางไทยเบฟของเราได้มีโอกาสในทำหน้าที่นี้นะครับเพื่อแบ่งเบาภาระเป็นการขนส่งลำเลียงอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับเครื่องมือ ตรงไปถึงโรงพยาบาลกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แห่งทั่วประเทศนะครับแล้วก็ เป็นการ จัดส่งอุปกรณ์ทางการแพทย์กว่า ห้าร้อยสอง เครื่องในช่วงระยะเวลาที่มีการระบาดอย่างรุนแรงนะครับ
ช่วงแรกๆนะครับตอนที่มีผู้ป่วยวิกฤตเยอะๆนะครับเพราะผู้ป่วยวิกฤตพวกนี้ก็จะมีภาวะการหายใจล้มเหลวนะครับก็จำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจโดยเฉพาะเครื่องที่เราเรียกว่า High Flow นะครับเครื่องหายใจความถี่สูงนะครับเครื่องช่วยหายใจนี้มีความจำเป็นนะครับในการดูแลผู้ป่วยโรคอื่นๆด้วยโรคระบบทางเดินหายใจอื่นๆด้วยครับเราก็จะใช้ในการดูแลผู้ป่วยที่มีปัญหาระบบทางเดินหายใจต้องการใช้เครื่องนี้ต่อไปครับ
ในขณะที่ช่วงที่มีการระบาดค่อนข้างหนัก มีผู้ป่วยรายใหม่มากกว่า หนึ่งร้อย รายต่อวันเนี่ยเราต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ใน ไอ ซี ยู และขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องใช้เครื่อง เครื่องให้ออกซิเจนในอัตราไหลสูงด้วยเพื่อที่จะบรรเทาอาการผู้ป่วยที่มีอาการทางระบบทางเดินหายใจ ซึ่งเราอาจจะต้องใช้วันหนึ่งเนี่ยมากกว่า สี่สิบ เครื่องค่ะ ในช่วงแรกๆเนี่ยค่ะโรงพยาบาลเรามีเครื่องเครื่องช่วยหายใจที่เป็น High Flow หรือเครื่อง ช่วยหายใจระบบทางเดิน อัตราไหลสูงเนี่ยค่ะอยู่สักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เครื่อง เครื่องนี้จะสามารถช่วยผู้ป่วยได้ทั้งในสถานการณ์โควิดและในสถานการณ์อื่นๆสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจ โรงพยาบาลจะใช้ สิ่งเหล่านี้หรือว่าเครื่องเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ให้อย่างเต็มที่นะคะ สมกับที่ทางผู้บริจาคได้ตั้งใจบริจาคให้กับทางโรงพยาบาลค่ะ
เครื่อง High Flow ที่ได้มานะครับ ก็มีประโยชน์มากครับ ก็คือสามารถใช้ได้ทั้งในคนไข้ทางโควิดนะครับ แล้วก็ในคนไข้ที่เป็น ผู้ป่วยที่ไม่ใช่โควิด ที่มีปอดอักเสบรุนแรงนะครับ ซึ่งสามารถช่วยลดการใส่ท่อช่วยหายใจของคนไข้ได้นะครับ คุณสมบัติใช้งานง่ายนะครับ ก็ สามารถปรับอุณหภูมิหรือว่าเรื่องของ flow หรือว่าออกซิเจนนะครับ ได้จากหน้าจอนะครับ แล้วก็มีรูปลักษณ์ที่ทันสมัยนะครับ
ก็ได้รับความอนุเคราะห์เครื่องจุฬา High Flow Nasal Cannula นะครับจากโรงพยาบาลจุฬามาตั้งแต่เดือนตุลาคมนะครับได้มาในช่วงที่สถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงสูงสุดพอดีนะครับมีผู้ป่วยประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย ราย ได้รับความอนุเคราะห์เครื่องจุฬา High Flow Nasal Cannula เนี่ยมาใช้ทั้ง ในโรงพยาบาลยะลาเอง แล้วก็โรงพยาบาลชุมชนใกล้เคียงอีกสองแห่งด้วยนะครับ ก็ จากการใช้เครื่องก็พบว่าสามารถใช้งานได้ดีนะครับ เสถียรดี
ผมขอกราบขอบพระคุณทางสภากาชาดไทย คณะแพทยศาสตร์ และศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้ผลิตเครื่องจุฬาไฮโฟลและนำมาบริจาคให้กับโรงพยาบาลทั่วภูมิภาค จากการใช้งานผมพบว่าจุฬาไฮโฟล เป็นเครื่องที่ออกแบบมาเหมาะสำหรับ มาใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดเป็นอย่างมากครับ นับว่าเป็นนวัตกรรมที่น่าภาคภูมิใจของผู้ผลิตครับ ขอบคุณครับ
มาถึงวันนี้วิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้เราเห็นถึงพลัง ความสามัคคี ความร่วมมือร่วมใจกัน เพื่อที่จะก้าวข้ามผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน ซึ่งความร่วมมือนี้เป็นการนำเทคโนโลยีที่เราสามารถผลิตได้เอง ไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศ ในการกระจายความช่วยเหลือไปยังประชาชนทั่วทุกภูมิภาคได้อย่างทั่วถึง